ที่อำเภองาวจังหวัดลำปาง มีลานกางเต็นท์ที่หลาย ๆ คนยังไม่รู้จัก และเหมือนเราได้เป็นเจ้าของน้ำตกได้เลยนะ นี่คือลานกางเต็นท์ไร่พอเพียงลุงเกาฟุอำเภองาวจังหวัดลำปางค่ะ
ตรงนี้นะคะมันจะมีที่เที่ยวชื่อวัดจองคำนะคะ ก็ชิดซ้ายไปทางด้านนี้ได้เลย โอเคค่ะ ทางหลวงชนบท
ขับต่อไปบนทางหลวงชนบท ลำปาง 1013 อีก 6 กิโลเมตร
ตรงนี้ก็ยังจะเป็นถนนลาดยางอยู่นะคะ ขับขี่ง่ายอยู่ค่ะ แต่ว่าเท่าที่ถามเจ้าของลานมามันจะเป็นถนนลูกรังนะคะ อยู่ช่วงหนึ่งก่อนที่จะเข้าตัวลานนะคะ มาทางหล่มภูเขียวน้ำตกแม่แก้นะคะ ไปทางหล่มภูเขียวเลย ได้ไงน้ำตกเกาฟุนะคะ ตรงข้ามโรงเรียนนะคะ ก่อนถึงมันจะมีร้านอาหารตรงนี้นะคะ เป็นร้านอาหารตามสั่งชื่อร้านน้องที แล้วก็เราได้เป็นส้มตำนะคะยำแล้วก็ข้าวมาค่ะ เป็นเมนูของเย็นนี้ง่าย ๆเลย ขับตามทางมาเรื่อยๆเลยนะคะ ผ่านร้านข้าวเมื่อกี้ที่เราแวะซื้อเนาะ แล้วก็เดี๋ยวตรงมาค่ะ จะมีทางแยก เข้าไปอีก 15 กิโล หล่มภูเขียวก็ไปทางนี้นะ แต่ว่าจะถึงก่อน ทางจะเป็นทางลูกรังนะคะ ใช้เวลาหน่อย ถนนช่วงแรกๆก็จะเป็นประมาณนี้อยู่นะคะ ยังเป็นคอนกรีตอยู่ค่ะ มีสลับดินแดงบ้างเล็กน้อย แต่ว่าก็ยังขับได้ดีอยู่นะคะ ระยะทางจาก GPS อะค่ะ มันบอกว่าประมาณ 14 กิโลจะใช้เวลาไปประมาณเกือบ 40 นาทีนะคะ เอาอีกละ เริ่มแล้วค่ะ อ๋อ เอื้อ ฝุ่นเยอะนะคะ ทางก็จะดินแดง หน่อยหนึ่ง ทางเหมือนไปสันปะเกียะเลยนะคะ <laughs> ประมาณนั้นอะ ประมาณสันปะเกียะช่วงที่ฝนไม่ตกอะค่ะ อย่างนั้นเลย จะมีจุดสกัด ชั่วคราวห้วยปลาอุทยานแห่งชาติถ้ำผาไทนะคะ ก็จะเป็นเจ้าหน้าที่อยู่กันตรงนี้ ผ่านไปได้เลยนะคะ ผ่านมาได้ประมาณเกือบครึ่งทางนะคะ ก็ทางค่อยๆมาค่ะ ขับได้ ไม่เกิน 40 30 ยังไม่ถึงเลย พอถึงสามแยกที่มีป้ายน้ำตกแม่แก้นะคะ เราก็มาทางน้ำตกนี้เลยค่ะ มาอีกประมาณ 3 กิโล 900 เมตรก่อนถึงก็จะเป็นคอนกรีตละค่ะ แต่ว่าก็ยังสลับกับ ดินแดงนะคะ ที่เป็นถนนอกแตกขรุขระอย่างนี้อยู่เหมือนเดิม พอมาถึงตรงนี้นะคะ ให้เราตรงเข้าไปนะคะ พอเห็นตรงนี้แล้วก็คือถึงแล้วนะคะ จะอยู่ข้างหน้านะคะ เขาชื่อจริงๆคือไร่พอเพียง สวนลุงเกาฟุนะคะ นี่ค่ะ เป็นลานกางเต็นท์ด้วย สวนลุงเกาฟุ ลานกางเต็นท์ค่ะ โหว้าวมากค่ะ น้ำใสมากเลย เหมือนน้ำตกหินปูนเลยนะคะเนี่ย สวยมากแล้วเป็นส่วนตัวคือวันนี้ มีแค่เรานะคะ บันไดลงจะอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ ลงไป โอ้โหดูดิ มันเป็นน้ำสีเขียวเลยค่ะ ซึ่งตรงกันข้ามนะคะ ก็จะเป็นบ่อเลี้ยงปลานะคะ อยู่ตรงนี้ แต่คิดว่าเดี๋ยวเราจะกางเต็นท์บริเวณแถวนี้แหละค่ะ เปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นชุดสำหรับเล่นน้ำตก ลงไปเลยดีกว่า แต่น้ำใสมากเลยนะ น้ำเย็น น้ำเย็นมากค่ะ แต่น้ำใสนะดีชอบ อาบน้ำไปเลย <laughs> เย็นนี้ไม่ต้องอาบแล้ว
I still recall the first time I saw you. I was so nervous to talk. Happened so fast. Went
พื้นที่ลานโดยรอบก็จะประมาณนี้นะคะ มันสามารถกางตรงเนี้ยค่ะ รอบของบ่อปลาตรงนี้ได้เหมือนกัน หรือจะกางตรงที่เรากางกันตรงนี้ก็ได้นะคะ ริมน้ำหมดเลย เดี๋ยวเราจะไปอาบน้ำแล้วนะคะ เพราะว่าอากาศมันค่อนข้างเย็นค่ะ ที่นี่จะไม่มีไฟนะคะ เป็นโซลาร์เซลล์เพราะว่าเราอาจจะเห็นเสาไฟฟ้าวิ่งเข้าหมู่บ้านนี้ก็จริง แต่ว่ามันข้ามที่นี่ไปนะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนก็ต้องเตรียมไฟของตัวเองมาด้วยนะ ห้องน้ำก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ โอเคค่ะ จะเป็นแบบฝักบัวนะคะ แล้วก็เป็นคอห่านมีชักโครกโอเคเขายังชั่วหน่อย <laughs> มีชักโครกหนึ่งห้องค่ะ คอห่านแล้วก็เป็นห้องอาบน้ำมีฝักบัวแล้วก็ถังตักนะคะ
Still got your smell wrapped in my bed sheets. Don't wanna wash it away.
I know sometimes I get too caught up in all of the wrong things, but you're always there to guide me. I used to be afraid to fall in love. My past relationship was a disaster, but now I don't care. 'Cause you took my scars, bruises and broken heart, and numbed all the pain. Show me how to heal, and now I don't feel broken anymore. I used to be afraid until I met you. I was insecure, caught up in the pain, but you showed me how to heal. Took my scars, bruises and broken heart, numbed all the pain. Show me how to heal, and now I don't feel broken anymore. Numbed all the pain. Show me how to heal, and now I don't feel broken anymore.
ตอนนี้คุณลุงจะพาเราไปดูที่น้ำตกพอเพียงนะคะ ก็เดี๋ยวเราเดินไปดูกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง คุณลุงทำเองอีกเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราเก็บของกลับบ้านย้ายไปกันอีกที่หนึ่งนะคะ เส้นทางที่หล่มภูเขียวก็จะ ดีกว่าหน่อยนึงนะคะ แต่ก็เป็นลูกรังที่ไม่ค่อย ขรุขระเท่าไหร่ยังพอแบบขับได้ดีหน่อย ระหว่างทางนะคะก็จะมี หล่มภูเขียวนะคะ ที่ให้เราได้แวะเที่ยวกันเนาะเป็นขากลับเราก็เลยแวะเข้ามานิดนึงนะคะ จากทางขึ้นเมื่อกี้เราจะเดินไปประมาณ150 เมตรค่ะ ประวัติของที่นี่นะคะก็ เขาเป็นเหมือนแบบการยุบตัวของเปลือกโลกอะค่ะแล้วก็มีอายุกว่า 280 ล้านปีเลยนะคะ มันจะเป็นลักษณะแอ่งน้ำขนาดใหญ่ แล้วก็รอบๆจะเป็นผาหินปูนนะคะ ตรงนี้ก็จะมีศาลนะคะศาลพ่อปู่ลมภูเขียว ปู่ผู้ชงนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะนำดอกไม้ไปกราบไหว้ท่านนะคะ น้ำสีเขียวมากเลยทางก็จะ บันไดชันหน่อยนึงนะคะลงมา แต่สวยเลยค่ะเป็นสีน้ำมรกตที่สวยมากๆเลยค่ะ เจอปลาตัวใหญ่มากๆเลยนะคะ น้องก็อยู่กันแถวนี้เยอะเลย น้ำใสแล้วก็เป็นน้ำของสีหินปูน